สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังเที่ยวรบกลับมาพบกันตามเคยครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงที่สำคัญครับท่านวันนี้ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมหลังนัดประชาชนทั้งหลายแหล่เว้ยเฮ้ยถามมีเรื่องอะไรหายตู่บอกมานะเฮ้ยออกมากันหน่อยได้ไหมถามออกมาทำไรออกมาร่วมกันนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าตอนนี้เฮ้ยผมใช้เวลาตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับท่านผู้ชมสแกนหาครับท่านทั้งใน Google อะไรประมาณนี้ที่ประยุทธ์มันเคยสั่งให้เข้ากันบ้างเว้ยเฮ้ยประชาชนแล้วก็ที่ไหนต่อทั้ง Facebook นะครับท่านผู้ชมทั้ง YouTube หลายสำนักกันเลยทีเดียวครับท่านทวิตตุ้งทวิตเตอร์แล้วเจอม็อบจตุพรหรือยังจ้ายังนะครับท่านผู้ชมอะไรกันวะเนี่ยทั้งทั้งที่เป็นวันที่หนึ่งสิงหาคมแท้ๆกันเลยทีเดียวแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ทีนี้ผมก็มาประเมินนะครับท่านผู้ชมหลังจากเลื่อนผ่านไปเจอคลิปอะไรสักอย่างหนึ่งครับท่านที่มันออกมาพูดอะไรประมาณนี้เฮ้ยประชาชนนอนหลับให้สบายแต่ยังไม่ได้รีบด่วนตายไปไหนนะครับท่านผู้ชมเก็บแรงกันไว้เว้ยเฮ้ยหนึ่งหนึ่งสิงหาอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาร่วมสู้แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าสู้เลยนะครับท่านผู้ชมแต่สู้ที่ว่านี้ขนลุกสู้ครับท่านมองไปหันซ้ายหันขวานะเนี่ยโอ้ยหลอมแหลมยังไม่เจอเลยนะครับถามทำไมเป็นแบบนั้นโอ้ยตอนนี้ไม่รู้ว่ามันไปจัดอยู่ที่ไหนนะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากที่ผมได้ไปฟังหรือที่มันแถลงพูดบ้าๆบอๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าเนี่ยอันที่ความเข้าใจของผมนะเฮ้ยพี่น้องประชาชนถามทำไมหามีอะไรตู่มึงบอกมานะเนี่ยถ้าเกิดไม่อยากขายชาติขายแผ่นดินถามทำไมเวนเนี่ยไปม็อบเนี่ยเฮ้ยไม่ต้องออกมาชุมนุมอะไรกันประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้อาจจะมองนะครับท่านผู้ชมต้องรอให้คนเยอะก่อนแล้วกูจะออกหน้าหรือไม่อะไรประมาณนี้เพราะว่าม็อบคปทก็มีการออกมาเปิดเผยนะครับท่านผู้ชมว่าเป็นลูกเด็กครับท่านของตู่จตุพรแล้วก็ไอ้นกเขาอะไรประมาณนี้ครับท่านโผล่หัวกระบาลหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมในการขึ้นเป็นแกนนำบนเวทีอะไรประมาณนี้ทีนี้ก็มีการเปรียบเทียบนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตอนนี้เว้ยเฮ้ยสุเทพอย่ายอมถามทำไมเป็นแบบนั้นจ้าจตุพรจะเคม็อบหรือไม่หรือว่าคปทอะไรตอนนี้โดยนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานครับท่านข่าวคปทนะเนี่ยเฮ้ยแล้วผมก็สับสนแล้วว่าเฮ้ยไม่รู้คปทหรือจตุพรนะเนี่ยที่ออกบอกมาครับท่านบอกว่าเนี่ยมวลมหาประชาชนนั้นเนี่ยจะมาเยอะเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนั้นก็จะเป็นเครื่องตัดสินครับท่านว่าม็อบมันจะอยู่ได้หรือไม่อะไรประมาณนี้แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้ามีการถามนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแบบนี้จะเคม็อบจากสุเทพหรือไม่เพราะสุเทพนั้นตอนไปเป่านกหวีดนะครับท่านผู้ชมสลิมกปปสอะไรประมาณนี้ก็ใช้คำว่าอะไรว่ามวลมหาประชาชนนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตามองอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวครับท่านในขณะเดียวกันสุเทพก็ออกมาวกลั่นนะครับท่านผู้ชมต้านระบอบทักษิณอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้านักข่าวถามต่อนั้นเนี่ยจะลงถนนไหมไม่หวนคืนถนนแล้วอาตมาเลิกเล่นการเมืองแล้วนะเบมไม่ใช่ผิดคนนะครับท่านผู้ชมอันนั้นผิดเวลาครับท่านโอ้ยสุเทพไปลงถนนแล้วนะเนี่ยเฮ้ยแล้วถ้าเกิดม็อบแบบนี้นะเนี่ยไปอยู่กลางสี่แยกนะเนี่ยมันจะแดกหญ้ากลางอะไรวะเนี่ยเกาะกลางหมดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแล้วแบบนี้วัวควายจะอยู่อย่างไรอันนี้ชาวบ้านเขาส่งเสียงสะท้อนมาถึงผมนะครับท่านบอกว่าเนี่ยเป็นห่วงเหลือเกินกันเลยทีเดียวหลังจากตอนนี้คปทครับท่านโวว่าเนี่ยตอนนี้มันไปเดินสายทั่วประเทศแล้วเนี่ยเตรียมจะลงถนนกลับมาเร็วๆนี้ประชาชนห่วงใยถามห่วงใยยังไงวะเนี่ยห่วงใยหญ้านะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดมันไปทุกที่อะไรประมาณนี้หญ้าแถวนั้นจะเตียนหรือไม่วัวควายจะเอาหญ้าที่ไหนแดกอะไรประมาณนี้อืมผม โอ้ยสะดุ้งเลยนะครับท่านผู้ชมสะอึกกันเลยทีเดียวผมก็สะเทือนใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าอีแทมผือดีครับท่านพร้อมลงถนนแล้วเนี่ยไอ้นี่เราก็พร้อมลงถนนเหมือนกันลงเรื่องไปไหนไปบิ๊กซีหน้าปากซอยนะครับท่านผู้ชมพอดีแล้วเนี่ยผมต้องไปสนับสนุนถามสนับสนุนอะไรสนับสนุนกลุ่มทุนนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้นะเนี่ยแล้วทำไมไม่เข้าร้านสะดวกซื้อปกติมันไกลจากบ้านผมนะครับท่านผู้ชมเลยต้องใช้บริการเจ้าสัวผูกขาดอะไรประมาณนี้แล้วจะเป็นคนดีได้ไหมแบบนี้น่าจะเป็นคนดียากนะครับท่านผู้ชมหรือจะเป็นคนดีง่ายนะก็ช่างมันไปก่อนครับท่านก็เป็นที่น่าติดตามนะเนี่ยม็อบคปทครับท่านหรือว่าม็อบบางคนบอกนะเนี่ยผมก็สะเทือนใจว่าเฮ้ยไปเรียกเป็นม็อบควายขวางประเทศไปพูดแบบนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยเขาเป็นคนดีถามคนดีใครบอกตัวพวกมันบอกกันเองนะครับท่านผู้ชมก็ยังไม่เห็นเงาหัวกระบาลครับท่านสำหรับใครจะเนี่ยตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมหรือมันออกมาแล้วนักข่าวไม่ไปทำข่าวนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านเรื่องราวเล่ารอยนะครับท่านผู้ชมก่อมาเป็นรอยร้าวครับท่านของพลังประชารัฐตอนนี้หลังจากนายสามารถเจนชัยจิตวณิชนะเนี่ยตอนนี้ครับท่านเชิญชวนวันอยู่บำรุงนะเนี่ยมาเข้าพรรคไว้เฮ้ยบอกว่าประวิตรอยากเจอแล้วเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้เฮ้ยเตรียมโดนไล่ออกจากพรรคนะครับท่านผู้ชมโดยมาแล้วเว้ยเฮ้ยสิระเจนจาคะนะครับท่านผู้ชมเผยนะเนี่ยวันอยู่บำรุงครับท่านเข้าพลังประชารัฐเพราะถูกหลอกหลอกว่าอะไรจ้ะเนี่ยถูกหลอกว่าประวิตรอยากจะเจอนะครับท่านผู้ชมและอีกด้านหนึ่งแหละจ้าก็ไปบอกกับประวิตรว่าเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งอยากเจออะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ออกมาจากสิระเจนจาคะครับท่านสิระเดือดหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเผยวันอยู่บำรุงที่มาเข้าพลังประชารัฐนี้เพราะถูกหลอกว่าประวิตรอยากเจอนะครับท่านผู้ชมยังเป็นประเด็นต่อเนื่องครับท่านเดือดดาลไม่หยุดหย่อนเนื่องจากกรณีความขัดแย้งพลังประชารัฐแล้วก็ช่องพีวี พี พี ที วี ครับท่านได้ไปคุยกับสิระเจนจาคะอดีตสสในพรรคก็ว่าไปซึ่งบอกว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมีนายสามารถเจนชัยอะไรส้นนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นชนวนเหตุและยังมีการพูดถึงนะเนี่ยการเข้าพรรคของวันอยู่บำรุงว่ามาได้เพราะความเข้าใจผิดเหมือนถูกหลอกมาเอ้ย ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมสิระก็ออกบอกมาครับท่านเหมือนกับว่าตัวเขาเองนี่คล้ายๆกับโดนแบบนี้มาหรือเปล่าวันนี้ก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่รู้ๆครับท่านตอนนี้ประวิตรเดือดถามเดือดยังไงจะเหมือนน้ำเดือดหรือเปล่าบอกไม่รู้มาแล้วเว้ยเฮ้ยถ้าเดินเต้นนกเอี้ยงนะครับท่านผู้ชมยี่สิบไมล์กิโลครับท่านใช้เวลาห้าสิบปีไม่รู้จะถึงไหมนะเนี่ยสำหรับท่าเดินแบบนี้ประวิตรเว้ยเฮ้ยฟังอยู่เป็นอย่างไรบ้างป้อมนะเนี่ยโดยประวิตรครับท่านสั่งสามารถนะเนี่ยให้หุบปากไปซะไม่ใช่สั่งนายสามารถนะเนี่ยให้หยุดซะเว้ยเฮ้ยพร้อมให้ดำเนินการขับไล่พ้นพรรคไปซะเสียแล้วก็คาดว่านั้นเนี่ยจะถูกขับไล่ออกจากพลังประชารัฐเร็วนี้ครับท่านเร็วๆนี้กันเลยทีเดียวแล้วก็ปูดอีกนะเนี่ยปูดอีกปมครับท่านอ้างมีสสฝากเลี้ยงเบิกค่าดูแลหลักแสนต่อเดือนนะครับท่านผู้ชมหกหลักต่อเดือนกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้โดยก็เป็นที่จับตามองครับท่านว่าประวิตรมันจะเป็นอย่างไรต่อนะเนี่ยโดยตอนนี้ก็มองน่าสงสารนะครับท่านผู้ชมสำหรับผมบางมุมก็มองน่าสมเพชหรือไม่อันนี้ไม่มีนะครับท่านสำหรับเรื่องอะไรเฮ้ยประวิตรแม่แม่แม่อะไรเนี่ยมึงจะได้เป็นนายกอยู่แล้วนะไอเวรนั่งให้มันดีๆหลังตรงหน่อยอกตั้ง มันทำยากนะแล้วจะได้เป็นนายกเมื่อไหร่เนี่ยเศรษฐาทวีสินตัดสินเนี่ยไม่รู้เหรอเนี่ยมีสสหลายพรรคนะเนี่ยที่ฝากเลี้ยงเป็นงูเห่าไว้กี่ตัวหาเกต สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ตัวอะไรประมาณนี้จะแบกให้มึงเป็นนายกนะเนี่ยอะไรประมาณนี้โอ้ยประวิตรอย่าไปเที่ยวเชื่อนะเนี่ยถามทำไมระวังโดนมันต้มนะประวิตรนะเนี่ยเอ้ยผมเป็นห่วงเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแล้วก็แนะนำให้พลเอกประวิตรของผมกินปลาถามกินปลาแล้วได้อะไรโอ้ยคนโบราณโบราณเขาบอกว่ากินปลาแล้วจะฉลาดนะครับท่านผู้ชมป้าผัวลุงข้างบ้านก็มาแย้งเลยปลาฉลาดแล้วทำไมมันอยู่ให้มนุษย์จับผมก็ไม่รู้จะตอบป้าเขาอย่างไรโดยปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบครับท่านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ครับท่านห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีกล้วยหอมทองอบกรอบนะครับท่านผู้ชมสามร้อยกรัมครับท่านหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรสธรรมชาติอันนี้อร่อยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวสั่งซื้อกันเข้ามาได้เพียงแค่ add ไลน์ Nut View Shop ครับท่าน Nut View โนสลิมคือเสื้อนะเนี่ยสี่ร้อยบาทพร้อมส่งขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านอันนี้มีประโยชน์ใช้ได้หลายอย่างนะครับท่านผู้ชมจะใส่ไปม็อบจตุพรก็ได้นะเนี่ยแต่ตอนนี้จตุพรยังไม่ปรากฏหัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมแต่ไปออกตามรายการต่างๆอยู่นะเนี่ยเฮ้ยหรือว่าจะส่งริ้วล้อไปถามใครว่าบอกกูไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมไปม็อบครับท่านกันฝนนะเนี่ยหรือว่าจะปูนั่งปูนอนปูกระโดดครับท่าน ก็ได้เหมือนกันกันฝนได้กันแดดได้กันด่ายังไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอย่าเที่ยวไปลองโอ้ยก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีนะเนี่ยโดยตอนนี้ครับท่านนายสามารถเจนใจจิตวณิชนะเนี่ยสิระก็ออกมาแฉว่าเฮ้ยเนี่ยวันอยู่บำรุงโดนหลอกมาเข้าพรรคว่าเฮ้ยโดยมีการอ้างว่าเนี่ยบอกประวิตรอยากเจอวันแล้วก็บอกกับทางฝ่ายอยู่บำรุงเหรอจ๊ะอืมว่าอยากเจอกันไปอยากเจอกันมานะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่แต่ที่แน่ๆตอนนี้เขากลับมาแล้วครับท่านใครเหรอจ๊ะตู่จตุพรหรือเปล่าบอกช่างมันไปก่อนครับท่านหมอว่าลงผู้เลือกตั้งอย่างไรให้ไม่ชนะนะครับท่านผู้ชมมันเก่งอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยนับว่าเป็นไอดอลของผมนะครับท่านผู้ชมที่ผมไม่อยากจะเป็น มันยังไงสักทีว่าเป็นไอดอลที่ผมไม่อยากจะเป็นนี้นะครับท่านผู้ชมมาแล้วเว้ยเฮ้ยหมอวัดลงไม่ใช่วัดลงวัดลงนะครับท่านผู้ชมว่าลงเดือดครับท่านชี้นะเนี่ยอาการป่วยทักษิณชินวัตรตีกอล์ฟไม่ได้เดือดจัดครับท่านว่าอะไรตีกอล์ฟแบบนี้ได้อย่างไรอะไรประมาณนี้หลังจากที่ช่วงนาตาปีออกมาหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมทำไมทักษิณเดินได้ทำไมทักษิณช่วยตัวเองได้อะไรประมาณนี้ทำไมทักษิณไม่มีผมขาวอะไรประมาณนี้กูก็ไม่รู้กับมึงเหมือนกันเว้ยเฮ้ยว่าลงเอาเวลาเนี่ยถามเอาเวลาไปทำอะไรไปนั่งคิดนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมเป็นมันนี่คงต้องคิดแล้วเว้ยเฮ้ยแม่มึงเอ้ยกูตกต่ำแบบนี้นะเนี่ยมันเพราะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเนี่ยคนชังชาติเราก็ช่วยกันปราบนะเนี่ยจำนำข้าวแล้วก็ช่วยกันปราบทำไมกูไม่ได้เข้าสภาว่าคนไม่เลือกนะครับถามทำไมคนไม่เลือกโอ้ยสิบบาทอยากมีบทสอบตกก็ต้องอยากมีซีนต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็ปล่อยให้มันสงสัยเบลอๆแบบนี้ไปต่อไปครับท่านตามที่ประชาชนบางส่วนบอกออกมาแบบนี้นะเนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะเฮ้ยอะไรเท่าไหร่ครับท่านเริ่มจะเป็นอย่างไรต่ออืมก็เตรียมนะครับท่านผู้ชม ไม่น่าจะมีอนาคตได้ผุดเกิดแล้วหรือเปล่านั่นเนี่ยอันนี้ก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแนะนำหมอว่าลงถามแนะนำยังไงแนะนำให้มาเข้าประชาธิปัตย์ตอนนี้ประชาธิปัตย์กำลังหาบุคลากรนะครับท่านผู้ชมทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าครับท่านเลือดไหลออกไปนะเนี่ยคนที่ลาออกไปยังไงต่อเฮ้ยกลับมาหน่อยได้ไหมว่าเฮ้ยช่วยฟื้นฟูประชาธิปัตย์หน่อยได้ไหมเนี่ยตอนนี้พรรคกูจะตกต่ำตายแล้วนะเนี่ยอะไรประมาณนี้มาแล้วจ้าเว้ยเฮ้ยชวนหลีกภัยครับท่านทวงถนนไม่เลิกหรือเปล่ายังไม่มีในข่าวครับท่านชวนหลีกภัยนะเนี่ยโผล่หัวกระบาลครับท่านทวงกลางสภากันเลยทีเดียวตั้งสองกระทู้อะไรประมาณนี้ให้รัฐบาลตอบในราชกิจจาผ่านไปครึ่งปีปีครึ่งอะไรประมาณนี้ไร้คำตอบนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าถามเรื่องอะไรเหมือนกันครับท่านชวนหลีกภัยนะเนี่ยทวงถนนกลางสภายังไม่มีเรื่องนี้ครับท่านแต่ทวงกลางสภาหลังถามไปสองกระทู้เนี่ยครึ่งปีแล้วว่าเฮ้ยไร้คำตอบจากเศรษฐารัฐบาลด้านวันนอส่วนผมทูนอไม่เกี่ยวแต่อย่างใดวันนอย้ำไม่ใช่ตอบในราชกิจจาแล้วคิดว่าไม่สำคัญจะตอบเมื่อไหร่ก็ได้ กูไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าวูกเวกวูกเวกเรื่องอะไรเหมือนกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากนายหัวชวนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ชวนมาอีกแล้วครับท่านชวนชวนเชื่อหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อนะครับท่านผู้ชมแม้ว่าบางอย่างนั้นชวนจะเชื่อแล้วมันก็อาจจะเกิดไม่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงชวนมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยคุยโวโตลั่นนะเนี่ยชี้ยี่สิบเจ็ดปีที่ผ่านมานี้อบจ ยังไม่ได้ดังที่หวังเลยว้ายตายแล้วตายแล้วเฮ้ยชวนเนี่ยอะไรวะพี่ชายของคุณนะเนี่ยเป็นอบจอยู่ไม่ใช่เหรอที่จังหวัดตรังแล้วก็ตอนนี้สอเที่ยโดนปปชฟันอยู่แหล่ไม่อยู่แหล่แล้วนะเนี่ยปมไหนบ้างจางไปสร้างท่าเทียบเรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไม่รู้กี่ล้านแล้วนะเนี่ยไปสร้างมัสยิดแม่มึงเอ้ยก็หลายปีเหลือเกินยังไม่ได้เข้าอืมยังไม่เสร็จเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ชวนหลีกภัยครับท่านออกมาคุยโวนนะเนี่ยยี่สิบเจ็ดปีผ่านมาอบจก็ยังไม่ได้ดั่งที่หวังอะไรประมาณนี้อืมก็ไม่รู้ว่าจะหวังอะไรนะครับท่านผู้ชมเห็นหน้าชวนหลีกภัยนี่กูว่าหมดหวังกันเลยทีเดียวก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะเนี่ยอะไรจะเป็นอะไรนะก็ช่างไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมหลังจากแทบมัดลงรูเมนกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นสำหรับสุเทพตอนนี้ก็ออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมลั่นแล้วครับท่านไม่ลงถนนอีกแล้วนะก็ช่างไปก่อนมาตอนนี้จุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับท่านโผล่หัวกระบาลมาอีกแล้วนะเนี่ยลิ้วล้อชวนหลีกภัยอีกคนหนึ่งเว้ยเฮ้ยเชื่อการเมืองเดือนสิงหานะเนี่ยอาจจะมีทางออกแล้วก็คุยโวครับท่านห่วงชาวบ้านเหลือเกินใช้เงินดิจิตอลหมดแล้วเขาจะใช้ชีวิตกันอยู่อย่างไรต่อไปนะเนี่ยโอ้ยทำงานถามทำงานได้อะไรได้เบี้ยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เอาไปใช้หรือไม่ยังไม่มีในนี้ครับท่านเดือดจัดไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยอะไรประมาณนี้ชาวบ้านใช้เงินดิจิตอลวอลเล็ตหมดแล้วจะอยู่อย่างไรฮะเฮ้ยไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมถามทำไมไม่รู้หาเรื่องนี้อืมใครๆอาจจะนึกนะเนี่ยเฮ้ยตื่นมาวันนี้นัดมันต้องไอ้นี้แน่เลยถามทำอะไรลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตนะครับท่านผู้ชมแต่ผมลงทะเบียนไม่ได้ครับท่านถามทำไมจ้าเนี่ยไม่อยู่ในสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้ครับท่านจับตามองนะเนี่ยเฮ้ยตู่จตุพรเออว่าใช่ลืมไปเลยเฮ้ยเนี่ยจะต้องไปโกนหัวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับท่านหลังจากตอนนี้เปิดลงทะเบียนแล้วนะครับท่านผู้ชมช่วงเช้าเกิดปัญหาคาราคาซังเล็กน้อยถึงปานกลางหลังจากที่ได้ดูข่าวนะครับท่านเรื่องอะไรบ้างจ้าเนี่ยรู้สึกว่าเว็บล่มอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหรือว่าแอปล่มก็ไม่อาจแน่ใจแล้วเขาก็แนะนำนะเนี่ยให้ลบออกแล้วก็โหลดมาใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าอย่าเพิ่งไปเชื่อผมมากนะครับท่านผู้ชมมีเวลาศึกษาเรื่องนี้ไม่เยอะครับท่าน โอ้ยโดยลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตวันแรกนะครับท่านผู้ชมทะลุ สิบสี่จุดสี่ ล้านคนใช่ไหมวะ อันนี้บางกอกอินไซต์ส่งเข้าประกวดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกดเข้าไปดูกรุงเทพธุรกิจผิดสำนักกันแล้วครับท่านดิจิตอลวอลเล็ตวันแรกนั้นเนี่ยคนลงทะเบียนทะลุ สิบสี่ ล้านกว่าคนอะไรประมาณนี้คลังเผยยอดลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะครับท่านผู้ชมวันแรกหนึ่งสิงหาวันนี้นี่เลยเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาครับท่านลงทะเบียนสำเร็จไปแล้วสิบสี่กว่าล้านคนเอาแล้วทีนี้จะเป็นอย่างไรวะเนี่ยเฮ้ยดิจิตอลวอลเล็ตมันจะเกิดได้อย่างไรล่ะเนี่ยเฮ้ยแล้วตู่จตุพรของผมมันก็ต้องทายผิดอีกซะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ถามยังไงยกเลิกไปได้ไหมดิจิตอลวอลเล็ตถามทำอย่างนั้นเพื่ออะไรเพื่อรักษาหน้าจตุพรนะครับท่านผู้ชมไอ้เฮียนี่ก็ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วขออภัยท่านประธานถอนคำพูดเมื่อกี้พูดผิดเอาบือบือคัดคัดเอาใหม่ อันนี้ก็จะเก่งนะครับท่านผู้ชมแต่จะเก่งส่วนมากนี่เก่งหลังเกมครับท่านฟันธงเนี่ยเศรษฐาไม่รู้จะลาออกก่อนการที่จะมีการตัดสินวันที่เท่าไหร่วะวันที่เจ็ด น่าจะยุบพรรคก้าวไกลหรือไม่ยุบก่อนนะครับท่านผู้ชมหรือวันที่สิบสี่แล้วผมก็จำไม่ได้แล้วตอนนี้ความหวังใหม่นะครับท่านผู้ชมของสลิมลอดช่องมาแล้วนะเนี่ยโดยถ้าเกิดผมเป็นสลิมนะครับท่านผู้ชมเป่านกหวีดมาช่วงนาตาปีกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยต่อต้านทักษิณแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเฮ้ยสุเทพไม่มาไม่เป็นไรเว้ยเฮ้ยตอนนี้มีคนดีมาใหม่ถามคนดีคนนั้นคือใครว่าตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมมวลมหาประชาชนเตรียมจะออกมาอะไรประมาณนี้แล้วถ้าเกิดเป็นตัวผมล่ะจ๊ะโอ้โหสมเพชชีวิตตัวเองเลยนะครับท่านหลังจากถ้าเกิดสมมติญาติดิโกโหติแกดผมนะครับท่านผู้ชมสักคนเดียวเนี่ยไปร่วมโผล่หัวกระบาลเดินกับไอ้พวกส้นตีนส้นมือนี้จะต้องทำอย่างไรตัดออกจากกองมรดกไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โอ้ยตีตามหน้าไซกันเลยทีเดียวครับท่านเฮ้ยมึงไปมอบแบบนี้ได้อย่างไรวะเนี่ยอาจจะต้องมีปัญหาในครัวเรือนครอบครัวแตกแยกหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่รู้ๆครับท่านยังไม่ปรากฏเงาหัวกระบาลเลยนะเนี่ยตู่จตุพรเฮ้ยจะโกนหัวครึ่งซี่อะไรประมาณนี้อ๋อแต่ก็ยังไม่มีใครรับเดิมพันมันนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าเป็นผมคงไม่รับเหมือนกันอ๋อถามทำไมจะเนี่ยแม่มึงเอ้ยเดิมพันโกนหัวคนละซีกนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นหัวผมนี่ยังเข้าใจถามเข้าใจยังไงเข้าใจว่ามันมีผมอยู่นะครับท่านผู้ชมโดยผมอยู่ข้างๆคุณเสมอหรือเปล่านั้นไม่เกี่ยวนะครับท่าน ต้องหวีให้มันเป็นทรงแป๊บหนึ่งเนี่ยตัดได้เลยนะเนี่ยเลือกตัดได้ตามสมควรเลยเลยตัวละจ้าโอ้โหไอ้หอกหักนั้นอืมไปเว้นช่วงระยะเวลาให้ผมมันขึ้นข้างบนดีกว่าตอนนี้ประชาชนหลายภาคส่วนแห่ถามนะเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเส้นผมเขาเนี่ยจะทิ่มลงนะครับท่านผู้ชมทิ่มลงไม่ได้ครับท่านกะโหลกแข็งไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ let it be ช่างมันไปก่อนครับท่านก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะเนี่ยจับตามองครับท่านแล้วทีนี้นะเนี่ยเฮ้ยทำไมสุเทพเทือกสุบรรณเป็นแบบนี้นะเนี่ยทำไมไม่รักชาติแล้วเหรอถามทำไมเจ้าเนี่ยเฮ้ยไม่เปาอะไรวะไม่ลงถนนแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแบบนี้ไปแบกขึ้นเกี้ยวได้ไหมเนี่ยแบกสุเทพมาละสมมตินะครับท่านผู้ชมสมมติสมมติสุเทพฟังอยู่อย่ายิ้มแบกมาละปุ๊บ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 แบกไปไหนแบกพาประวิตรไปเป็นนายกหรือเปล่าบอกไอ้เทือกน่าจะหยุดแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยความหวังหมดไปเรื่อยๆครับท่านดารานกหวีดละจ้าโอ้โหน่าจะยากนะครับท่านผู้ชมพี่นกสินใจตอนนี้ก็เริ่มจะไปได้ดีแล้วครับท่านละคงละครกลับมานะเนี่ยหลังจากล่างไลท์ครับท่านว่างงานเกือบสี่ปีกันเลยทีเดียวโอ้ยตอนนี้ก็ไม่น่าจะออกมาแล้วม้าวรรณภาละจ้านั่นก็น่าจะเข็ดหลาบนะครับท่านผู้ชมอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านออกมาซัดม็อบทีเดียวนะเนี่ยเฮ้ยไอเด็กอะไรสักอย่างหนึ่งผูกโบขาวเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดไม่อยากเรียนก็ไปนอนจุดๆอะไรอยู่บ้านสักอย่างหนึ่งตอนนี้ยังหาทางกลับมาวงการไม่ได้นะครับท่านผู้ชมต้องไปขายห่อหมกนั่นเนี่ยพร้อมกับเสียงค่อนแคะถามค่อนแคะว่าอะไรเนี่ยม้าวรรณภาคุณตกอับใช่หรือไม่นะเนี่ยมาขายห่อหมกไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมถามทำไมจะเนี่ยเออคงจะทำเป็นงานอดิเรกครับท่านเพราะคนแบบม้าวรรณภานี้ทำงานมาชั่วนาตาปีน่าจะรวยอยู่แล้วนะครับท่านเฮ้ยแล้วมาจะเอาอะไรวะ digital wallet ไหมโอ้ผมยังไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมม้าวรรณภานี้ก็ไม่น่าจะมีสิทธิ์ครับท่านน่าจะเกิน กฎเกณฑ์ที่ตั้งไว้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือต่อแต่ที่แน่ๆครับท่านหลังจากนายจุลินทร์เชื่อการเมืองสิงหาคมมีทางออกแล้วก็ห่วงชาวบ้านเหลือเกินดิจิตอลวอลเล็ตหมดจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรมาอีกแล้วครับท่านคู่ปรับประชาธิปัตย์นะเนี่ยเด็ดพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์นะครับท่านผู้ชมจวกจุลินทร์ไว้เฮ้ยใช้มุกเดิมด้อยค่าอะไรประมาณนี้ลั่นอนาคตคงเป็นพรรคหลักสิบมาเฮ้ยทำไมมาบอกประชาธิปัตย์แบบนี้ล่ะเนี่ยสิบสามได้ไหมสิบสองก็ได้ถามทำไมเป็นแบบนั้นหลักสิบอ๋อหลักสิบเออสิบสิบใช่นะครับท่านผู้ชมหลักสิบนี่มันก็น่าจะได้อยู่ครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อไปฟาดกันไปฟาดกันมาครับท่านนายจุลินทร์ก็สวนกลับนะเนี่ยเออนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อะไรประมาณนี้เตือนระวังจะติดคุกเพราะปากอีกรอบนะเนี่ยโอ้ เออเตือนเด็ดพี่อะไรว่าเพื่อไทยอะไรประมาณนี้ออกจากคุกแล้วเพี้ยนชอบดูถูกคนอื่นยันวิจารณ์ในฐานะฝ่ายค้านที่มีหน้าที่ตรวจสอบระวังพร้อมพงษ์อะไรประมาณนี้จะติดคุกเพราะปากอีกรอบนะครับท่าน เอออันนี้ผมก็ตามไม่ทันนะครับท่านผู้ชมเคยติดคุกเพราะไอ้นั้นหรือเปล่าหมิ่นใครไว้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่อาจแน่ใจแต่มันมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวรวมถึงเรื่องของนายสามารถนะครับท่านผู้ชมสามารถพลังประชารัฐครับท่านโดนเนรเทศออกไปรอบนึงแล้วนะเนี่ยหรือมันจะออกเองนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมคุยโม้คุยโตคุยโวอวดหรือเปล่านั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ย เนี่ยอะไรสามารถเฮ้ยเนี่ยประวิตรเนี่ยรู้ไหมเนี่ยตอนนี้มีสสเหลือเกินกันเลยทีเดียวเนี่ยทั้งก้าวไกลก็สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบคนอะไรประมาณนี้โอ้ยประวิตรมันก็เชื่อได้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติมีการเอาไปพูดแบบนี้จริงเพราะอะไรจะเนี่ยถ้าเกิดยุบพรรคก้าวไกลจริงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ออกมาอยู่พรรคอื่นนี่ก็ปิดตำนานเลยถามปิดตำนานแบบใครจะเนี่ยแบบนางศรีนวลงูงูงูเห่านะครับท่านผู้ชมศรีนวลบุญลือโอ้ยอนาคตไม่มีครับท่านถ้าเกิดเป็นตัวผมนะเนี่ยเอออันนี้ถ้าเกิดผมเป็นเฉลิมอยู่บำรุงเอ้ยไม่ใช่ เออถ้าเกิดผมเป็นเฉลิมอยู่บำรุงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พ่อผมเป็นวันอยู่บำรุงนั้นเนี่ยแล้วถ้าเกิดผมทำตัวแบบเฉลิมอยู่บำรุงนี่พ่อผมคงจะต้องเขกหัวกระบาลแน่เลยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ย ทำไมพ่อมีเรื่องอะไรลูกน้อย เอ้ย ต้องลูกน้อยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอพ่อถามมีอะไรไอ้ลูกเนี่ยทำไม อะไรวะ ไม่ยอมลาออกทำไมไปให้เขาจะขับไล่ออกจากการเป็นสสว่ามันความหวังเดียวของพ่อเลยพ่ออยากจะเป็นสสพ่อจะไปช่วยลุงป้อมแล้วตอนนี้ก็โดนขุดคลิปยับเยินคาเมนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเฉลิมมาแล้วครับท่านฝากไปบอกไอ้ตัวไอ้ป้อมเฮ้ยตอนนี้กูเตรียมเชือกให้มึงแล้วเอาไปไอ้นั้นแขวนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พวกมึงเนี่ยอย่างมากก็ได้สสประมาณสี่สิบซึ่งก็แม่นเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมไม่มีใครไปอยู่กับพวกมึงหรอกเราไปได้กลับบ้านกลับบ้านสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าเหลิมนะครับท่านผู้ชมควงวันอยู่บำรุงครับท่านพอลูกตูเล้งตูเล้งนั้นเนี่ยแล้วสิระเจนจาคะก็ออกมาบอกอีกแล้วเนี่ยสาเหตุที่วันอยู่บำรุงบำรุงเข้ามาไม่รู้ว่าพ่อนายสามารถหลอกหรือเปล่าว่าประวิตรอยากเจอแล้วก็ไปบอกประวิตรว่าตระกูลอยู่บำรุงอยากเจอเรื่องนี้ก็โอ้ยโอลวนโอลเวงนะครับท่านผู้ชมไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็จึงเป็นสถานการณ์ที่เรียบเรียงออกมาแถลงเบื้องต้นส่วนม็อบจตุพรยังหาไม่เจอครับท่านคนดีไม่รู้ไปตกน้ำไหลรวมอยู่ที่ไหนนะครับท่านผู้ชมช่างกับแม่มันไปก่อนแต่ที่น่าสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ครับท่านจึงขอจบการแถลงไขหากชอบอย่าลืมกดไลค์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขอจบแถลงก่อนสวัสดีครับ